สวัสดีค่ะนักเรียน สวัสดีนะคะ วันนี้มาเรียนในรายวิชาเศรษฐศาสตร์ เรื่องเศรษฐกิจพอเพียงเช่นเคยนะคะ วันนี้เรามาต่อกันในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียง เศรษฐกิจพอเพียงเป็นแนวพระราชดำริของรัชกาลที่ 9 ที่พระองค์ทรงชี้แนะแนวทางให้ประชาชนดำเนินชีวิตอยู่บนความพอประมาณ พออยู่พอกินพอใช้ และเป็นพื้นฐานในการพัฒนาประเทศ ให้เจริญก้าวหน้าอย่างมั่นคงนะคะ ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงหรือทางสายกลางนะคะ ก็จะมีในด้วยกันคือ 3 ห่วง 2 เงื่อนไข 3 ห่วงได้แก่อะไรบ้าง 3 ห่วงก็คือความพอประมาณ มีเหตุผล มีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี 2 เงื่อนไขมีอะไรบ้างคะ ก็มีความรอบรู้ คุณธรรม ความรอบรู้ก็มีรอบรู้ รอบคอบ ระมัดระวัง แล้วก็เงื่อนไขที่2คือเงื่อนไขคุณธรรม เงื่อนไขคุณธรรมก็มีซื่อสัตย์สุจริต ขยันอดทน มีสติปัญญารู้จักแบ่งปัน แล้วก็จะนำไปสู่เศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมวัฒนธรรม แล้วก็ให้เกิดความสมดุล และก็พร้อมรับต่อการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้น เราเรียกปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ความพอประมาณก็คือไม่มากไม่น้อยเกินไป และที่สำคัญก็คือไม่เบียดเบียนผู้อื่น มีเหตุผลก็คือมีการตัดสินใจจาก ของพอประมาณ มีการตัดสินใจที่ชัดเจน และการมีภูมิคุ้มกันที่ดีก็คือ มีการรับมือและเตรียมพร้อมใน รับผลกระทบที่จะเกิดขึ้นและความเปลี่ยนแปลง อันนี้เราเรียกว่า3ห่วง และ2เงื่อนไขก็ความเงื่อนไขความรู้กับเงื่อนไขคุณธรรมที่คุณครูได้บอกไป ต่อมาการนำหลักเศรษฐกิจพอเพียงไปประยุกต์ใช้นะคะ ก็คือจะประยุกต์ใช้ตั้งแต่ระดับครอบครัวไปจนถึง ระดับชุมชนนะคะ ระดับครอบครัวมีอะไรบ้าง ก็คือสมาชิกในครอบครัวใช้จ่ายอย่างประหยัด ประกอบอาชีพสุจริต และไม่ยุ่งเกี่ยวกับการพนัน ทำบัญชีรายรับรายจ่าย ไม่ทำอะไรเกินตัว อันนี้คือตัวอย่างนะคะ มาดูที่ระดับโรงเรียนตัวอย่างก็เช่น สร้างเสริมนิสัยการใช้ทรัพยากรในโรงเรียนอย่างประหยัด ใช้อุปกรณ์อย่างถูกวิธี และฝึกวางแผนในการทำงานเป็นขั้นตอน ต่อมาในระดับชุมชนนะคะ ระดับชุมชนก็อาทิเช่นการรวมกลุ่ม รวมกลุ่มในที่นี้คืออาจจะรวมกลุ่มช่วยเหลือกันในด้านต่างๆ เช่น ด้านการเกษตร ด้านสวัสดิการ ต่อมาคือสร้างเครือข่ายในการ ข้อมูลความรู้และข่าวสารต่างๆระหว่างกัน อันนี้เราเรียกว่าระดับชุมชน อันนี้คือตัวอย่างของทั้ง ระดับครอบครัว ระดับโรงเรียน และก็ระดับชุมชนนะ ต่อมาหลังจากมี ระดับครอบครัวชุมชนเสร็จก็จะเกิดสหกรณ์ขึ้น สหกรณ์ก็คือ ยึดหลักประชาธิปไตย และสหกรณ์ก็จะรวมกลุ่มตั้งแต่ 10 คนขึ้นไปด้วยความสมัครใจโดยเป็นเจ้าของร่วมกัน และไม่มุ่ง แสวงหาผลกำไรรู้จักแบ่งปันอย่างยุติธรรมไม่มีการคดโกงกัน อันนี้เราจะเรียกว่าสหกรณ์ สหกรณ์จุดมุ่งหมายของสหกรณ์มีอะไรบ้างเอ่ย สหกรณ์ก็คือต้องการให้สมาชิก ได้รวมกลุ่มผลิตสินค้าและบริการและจำหน่ายเพื่อให้สมาชิกได้รับประโยชน์กันทุกคน และจุดมุ่งหมายของสหกรณ์คือช่วยเหลือสมาชิก มากกว่าต้องการผลกำไร นอกจากนี้นะคะ จุดหมายของสหกรณ์คือแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและยกระดับเศรษฐกิจและสังคม ให้สมาชิกในสหกรณ์อยู่ดีกินดี หรืออยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข ลักษณะของสหกรณ์นะคะ 1. เป็นองค์กรของกลุ่มบุคคลมิใช่ของคนใดคนหนึ่ง 2. การรวมกลุ่มจะเป็นไปโดยความสมัครใจของสมาชิก 3. มีการประกอบกิจการเช่นผลิตจำหน่ายสินค้าต่างๆ 4. ควบคุมดำเนินงานโดยใช้หลักประชาธิปไตย 5. เจ้าของก็คือสมาชิกของสหกรณ์ทุกคนเป็นเจ้าของ ไม่มีเจ้าของตายตัว 6. ตอบสนองต่อด้านเศรษฐกิจของกลุ่มสมาชิก อันนี้เราเรียกว่าลักษณะของสหกรณ์นะคะ มาดู 7 ประเภทสหกรณ์ในประเทศไทยนะคะ อันแรกก็คือสหกรณ์การเกษตร 2. สหกรณ์การประมง 3. สหกรณ์ออมทรัพย์ 4. สหกรณ์การบริการ 5. สหกรณ์นิคม 6. สหกรณ์เครดิต ยูเนียน 7. สหกรณ์ร้านค้า 7 นี่เราจะรู้จักกันทั่วไปสหกรณ์ร้านค้ามีเยอะแยะเลยค่ะ เช่นร้านธงฟ้าต่างๆ ร้านหมอยา เราเรียกว่าสหกรณ์ร้านค้านะคะ อันสุดท้ายเนาะ ประโยชน์ของสหกรณ์นะคะ สหกรณ์คือต้องหนึ่งเลยคือต้องการให้เรารู้จักพึ่งพาตนเองและพึ่งพากันและกันได้ 2. เพื่อสร้างความเป็นประชาธิปไตยภายในกลุ่มของสหกรณ์ 3. ช่วยให้เกิดความสามัคคีภายในกลุ่ม และ 4 เลย สหกรณ์ประโยชน์นี่เลย ช่วยให้สมาชิกมีชีวิตที่ดีขึ้นและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น อันนี้เราเรียกว่าสหกรณ์นะคะ วันนี้นะคะก็จบในเรื่องของเศรษฐศาสตร์เรื่องเศรษฐกิจพอเพียงไปแล้วนะคะ ก็ให้นักเรียนทุกคนนะคะ ตั้งใจทำงานจะได้เป็นการทบทวนว่าเราที่เราเรียนมาเราได้ความรู้อะไรบ้าง เดี๋ยวคุณครูจะให้ทำงานในแบบวัดนะคะ วันนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคาบหน้าค่ะนักเรียน สวัสดีค่ะ